ครีมครีมครีมธรรมดาเนาะคันบ่นับตัวนี้ขุยมะพร้าวเนาะที่ว่าเป็นขุยมะพร้าวละเอียดเฮาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะเฮาซื้อเอาเนาะเนาะ cable tie เนาะตัวนี้ cable tie เนี่ยเอามาหยังก็เอามาหัดตุ่มตอนเนาะบัดนี้บริเวณสิตอนก็ต้องได้ตัดใบเอียงน้ำหยังมันออกก่อนบ่ได้เนาะหมุนให้มันหอบจังว่ามันสิขาดมาปาดตุ่มตอนเนาะตุ่มตอนเฮาก็ปาดครึ่งเนาะ ถ้าว่ายามฝนให้เฮาเฮ็ดแบบซี้เนาะถ้ายามแล้งให้เฮ็ดแบบซี้เนาะเพื่อป้องกันน้ำเข้าเพราะฉะนั้นเราก็หัดเนาะหัดแน่นๆเนาะบ่ให้มันตีงได้เนาะ เอากล่าวสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาอยู่ที่บ้านบกเนาะจะมาตอนมะนาวให้เบิ่งเนาะว่าเฮ็ดแนวใดเนาะซึ่งอุปกรณ์ของเฮาก็มีอยู่ สามสี่ อย่างเนาะบ่หลายเนาะ อย่างแรกเนาะเป็นครีมตัดแต่งกิ่งไม้เนาะยี่ห้อหยังก็ได้เนาะแต่เฮาสิเลือกซื้อยี่ห้อโทโทเนาะเพราะว่ามันมีสาขาศูนย์ใกล้บ้านเฮาแล้วก็แบรนด์ที่น่าเชื่อใจแล้วก็ของจีนเนาะราคาถูกแน่ อย่างที่สองก็เป็นครีมครีมครีมธรรมดาเนาะคันบ่นับตัวนี้ครีมธรรมดาแล้วแล้วเฮามาจอดเป็นชุดตอนกิ่งไม้เนาะชุดตอนกิ่งไม้มีหยังคือเฮาจอดเป็นเหล็กเนาะโฮงสองเส้นเนาะแล้วก็เฮ็ดใบมีดเนาะสิเฮ็ดเพื่อหยังก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮ็ดแนวใดคือเฮ็ดแนวนี้เนาะ อย่างที่สามก็เป็นตุ้มขุยมะพร้าวเนาะที่ว่าเป็นขุยมะพร้าวละเอียดเฮาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะเฮาซื้อเอาเนาะถุงหนึ่งประมาณหว่างสี่สิบบาทเนาะที่มีขนาดประมาณหว่างถุงประมาณห้าโลนี่แหละเนาะอืมอย่างที่สี่เนาะใครอยากใช้ก็ได้บ่ใช้ก็ได้เนาะ cable tie เนาะตัวนี้ cable tie เนี่ยเอามาหยังก็เอามาหัดตุ่มตอนเนาะโอเคเนาะสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะเฮ็ดแนวใดเนาะขั้นตอนที่หนึ่งเราก็มาสะสางทำความสะอาดกิ่งก่อนเนาะว่าเฮ็ดเฮ็ดแนวใดให้มันสิง่ายเฮายกตัวอย่างกิ่งหม้องเฮาสิเลือกเฮาสิเอาตัวใดเนาะยกตัวอย่างเฮาสิเลือกเอาง่านี้เนาะเฮาก็ตัดออกก่อนเนาะง่านี่อืมตัดออกแล้วเนาะบัดนี้ มันยังรกบ่อนเฮาสิตอนเฮาก็ตัดออกอีกเนาะให้ซึ่งลักษณะการเลือกกิ่งพันธุ์เนาะเราต้องเลือกเอาประมาณสีขาวๆประมาณนี้เนาะบ่ควรเอาเขียวเข้มแบบนี้ แล้วก็บ่ควรเอาเขียวอ่อนแบบนี้เนาะแต่ว่าลักษณะตัวนี้ก็เกือบแก่แล้วเนาะบัดนี้บริเวณสิตอนก็ต้องได้ตัดใบเอียงน้ำหยังมันออกก่อนบ่ได้เนาะและเฮาสิเลือกเอาบ่อนใดเนาะในวังมุมมันเฮาเลือกเอาวังลุ่มของคอตัวนี้เนาะบัดนี้ครีมตัวนี้ก็เบิดหน้าที่แล้วเนาะเอาเมียน ใส่ครีมตัวตัดตอนเนาะเอาลุ่มต้นนี้เขาก็ เอาเครื่องมือเขาเห็ดนี่เนาะคบลง คบลงแล้วเราก็หมุนเนาะหมุนให้มันหอบ หมายความว่าเฮาบ่จำเป็นต้องเอามีดมากรีดออบเนาะเฮาหมุนบัดเดียวเนาะหมุนเอานี่ เนาะหมุนบัดเดียวนี่ <laughs> นี่คาราบวนหมุนบัดเดียวหมุนให้มันหอบจังว่ามันสิขาดหลังจากนั้นเราก็เอาใส่ครีมของ วงหนีบมนๆเนาะหนีบตัวนี้เนาะ หนีบตัวนี้แล้วก็คบลงแล้วก็ นี่ง่ามันจะแตกออกเนาะ หลังจากมันแตกออกปุ๊บนี่ เขาก็ขูดเนื้อเยื่อเนาะ วิธีการขูดเนื้อเยื่อของเขาก็คือใช้วิธี การอัน เอาครีมดึงเอาเลยตัวใดมันตัดบ่ขาดมันก็จะแบบซี่เนาะมันต้องได้ตัดเพิ่มเนาะ เขาก็ขูดเนื้อเยื่อนี่ ขูดเนื้อเยื่อเขาก็ใช้ครีมนี่คบลงเนาะ คบลงแล้วก็ขูดเนาะ หมุนไปหมุนมาเลยเนาะขูดเนื้อเยื่อนะ หลังจากนั้นเขาก็ขูด กรีดเนาะกรีดบ่แม่นขูดกรีดกรีดบอลเล็งปื้อเกินห้ามันเนาะสามบอลเนาะ ประมาณ สามบอลเนาะ สามบอลหลังจากนั้นแล้วก็ มาปาดตุ้มตอนเนาะตุ้มตอนเขาก็ปาดครึ่งเนาะ ปาดแล้วก็เบิดหน้าที่ครีมอันนี้เขาก็เอาเมียนเนาะ เขาก็มางะตุ้มตอน งะตุ้มตอน งานแรกเขาก็ใส่เคเบิลไทเนาะสองเส้น หัดเนาะ ถ้าว่ายามฝนให้เราเฮ็ดแบบซี่เนาะถ้ายามแล้งให้เฮ็ดแบบซี่เนาะเพื่อป้องกันน้ำเข้า หลังจากนั้นก็หัดเนาะหัดแน่นๆเนาะบ่ให้มันตีงได้เนาะ อืม เขาก็ได้แล้วเนาะอันหนึ่งเนาะ เนาะเป็นอะไรมาเบิ่งกันใกล้ๆวะเป็นอะไร เนาะ เฮาบัดว่าจะไปปลูกก็ตัดนี่เนาะมันสิมีรากเต็มขึ้นในนี่เนาะ ถ้ามันฮอดเวลามันนี่เนาะต้นมะนาว ส่วนต้นมะนาวนี่ก็อยู่ข้างเล้าเนาะอยู่กับต้นคอกเป็ดเนาะ ต้นมะนาวนี่มันมักขี้ไก่เด้อทุกคนเด้อคันมีขี้ไก่แล้วต้นมะนาวสิบ่เป็นโรคบ่เป็นพยาธิเนาะมันจะอุดมสมบูรณ์คันมันมีขี้ไก่ขี้เป็ด ฉะนั้นเราต้องหาตัวนี้มาใส่ โอเคเนาะค่อยก็สิตอนต่อไปเนาะประมาณ หกเจ็ด ตอนแล้วค่อยก็สิเมื่อสวรรค์เนาะบัดนี้กลับบ้านเนาะ